ไปชนลงยาอ้อหนูน er ้อไปชนลงยาเนอไปชนลงยาหนงนอยาอ้อผากกอ้อผาหนึ่งกกอีลูอลินตูปัดที่กกเจ้ตาสุนอโลไปชนตาหนนอเจตากิมวตาเลยคือคือแล้งยนอสอ

ชงดงยาชิกุงใช้เปชงดงยาเด้อชงดงยาชงนี้เนาะอ๋อนวกคื ta ta nó chỉ như thế nào bắt tôi xếp là số cửa ấy đó, chỉ biết là bắt chỉ số ghế ấy, gạt thôi nó số đó chỉ, tôi lâu chả chỉ mà lỡ tôi đi Nó bé, đi đi

唱歌不早了，唱歌我去宝龙搞读书啊。 มันก็ตัวเน้อมันก็ตัวเป็นหมูพังก็ประสาเนา้อมาชน,นตรงยันลอดเจ้ลุงก็น้าตัวจ่เจ็บเป็นหมูนะ,ะตัดต๊ะหลักเด้ลุงก็น้าตัวเจ็บเป็หมูรู้ ลุงก่อนอเนอมานำะยมดุกับปัสาดนะเป็นหตรงยาและนะ้วเนอเป็นมชนนยางโน่นเนอน่อยนยางเนอเราไปเจก็ตัจาเนอลุงก็ตัวจานะเ,เลยเจก่นเจเจะเกยบไปเนอะ เดี๋ยวไปไปไปเนอะจุดนี่จุดขาไปเนอะจุดขามึงจริงก็เลยกูขาไปเสด็จไปนะเสด็จมึงจริงก็ปัจเจเนะถึงหลังเด้นะหลังก็สานะ เราไปมานี่น่ะเราจะเป็นนอถ้าจะเราหลงไปนจะเราลอกันก็จะเราหลงนกันก็ปน่